รีวิวนะครับนูดรีสอร์ทนะครับที่พัทยานะครับผมมือใหม่อยากไปนะครับก็ลองฟังกันก่อนนะครับว่ามันใช่แบบที่คุณนะครับคิดไหมนะครับจริงๆก็คิดอยู่นานนะว่าจะลงดีไหมนะครับเพราะตอนนี้แม่งเวลาผมอยากจะไปเนี่ยคือแบบเสาร์อาทิตย์เรียกว่าแม่งแบบแม่งจองยากชิบหายนะครับลูกค้าแบบเยอะจนแบบ แม่งแบบคือแบบจองยากอ่ะแล้วส่วนมากแบบฝรั่งแบบแม่งเกาหลีด้วยนะครับเกาหลีแม่งมีเกาหลีจีนอะไรเงี้ยคือแบบแม่งเด็ดนะขาวชิบหายเนี่ยผมชอบนะฮะแต่จริงๆก็อ่ะก็ลงก็อาจจะแบบมองในแง่ดีหน่อยเผื่อแบบเฮ้ยแม่งคนแม่งไปกันเยอะเปิดสาขาใกล้กทมอะไรเงี้ยมันก็แบบอ่ะดีหน่อยละกันแต่จริงๆอ่ะก็ที่ใกล้กทมครับมันก็มีนะครับแต่มันก็จะแบบไม่ใช่แบบเป็นนูดรีสอร์ทแท้ๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาแยกรีวิวให้ในอีกอันหนึ่งละกันนะครับโอเคเข้าเรื่องนะครับเชื่อว่าหลายคนนะครับหลายคู่นะครับอยากลองนะครับและแน่นอนว่าที่นี่ครับเขาจะรับแต่คู่นะครับคนที่ไม่มีแฟนก็อดนะครับผมหรืออาจจะต้องแบบให้คนที่เป็นสมาชิกพาเข้าไปแทนนะครับมันก็ถือว่าแบบโอเคช่วย save ได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดผู้ชายไปคนเดียวแน่นอนว่าแม่งมึงเข้าไปดูอะไรเงี้ยมึงแบบมึงจงใจอะไรเงี้ยนะฮะมันก็แบบก็เขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็แบบไม่ค่อยแฟร์นิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปครับก็ต้องไปเป็นคู่นะครับอย่างแรกนะครับบรรยากาศทางเข้าที่นี่นะครับอาจจะดูลึกลับนะครับนิดนึงนะครับโดยเวลาเราขับเข้าไปจอดแล้วครับเราก็จะต้องผ่านหน้าเคาน์เตอร์นะครับผมในการเช็คอินนะครับก็เหมือนโรงแรมทั่วไปเลยนะครับเขาก็จะแจ้งกฎให้เราทราบว่า มีอะไรบ้างนะครับผมบอกคร่าวๆเลยก็คือกฎหลักๆมันไม่มีอะไรมากครับก็คือ ต่อให้คือมันจะเป็นนูดก็จริงนะครับแต่คุณนะครับเหมือนว่ายังใส่ผ้าเช็ดตัวนะครับผมเดินไปเดินมาได้สำหรับมือใหม่นะครับแต่ห้ามใส่ชุดแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือมันแบบว่าง่ายๆนะครับคือใครอยากลองแบบประสบการณ์แบบเดินเปลือยกลางแจ้งนะครับไม่ควรพลาดนะครับอย่างต่อมานะครับห้ามจูบห้ามบีบห้ามล้วงห้ามคำอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ที่แบบอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดอารมณ์ได้ในที่สาธารณะนะครับก็คือเหมือนว่าที่ไม่ใช่ในห้องแหละนะครับก็คือบรรยากาศรอบๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณหวังนะครับที่ว่าจะไปเห็นคนอื่นทำอะไรกันกลางแจ้งเลยนะครับอดนะครับอันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะเจอแบบนั้นแน่นอนแต่มันก็จะมีนะครับแบบว่า ตึ๊ดๆๆนะครับอยากรู้เพิ่มเติมก็ทักมาหลังไมค์ละกันนะครับต่อมานะครับก็เรื่องผ้าเช็ดตัวแล้วกันนะครับอย่าลืมพกติดตัวตลอดเวลานะครับผมอันนี้เพราะว่าเผื่อคุณจะไปนั่งตรงไหนเนี่ยคุณก็จะต้องเอาผ้าเช็ดตัวปูรองนั่งไว้ด้วยมันก็เหมือนกับว่าเป็นมารยาทนะครับในส่วนหนึ่งที่ว่าเราต้องรู้ไว้นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งสายตานะครับ แน่นอนว่าคือคุณไปตรงเนี้ยนะครับคุณอยากแบบ เห็นคนแก้ผ้าอยู่แล้วเอาแบบคนทั่วไปเลยนะไม่ต้องมาเป็น naturist อะนะครับคือคุณอยากเห็นคนแก้ผ้าแต่ไม่ใช่ว่าคุณแบบจะไปมองจิกมองแบบไอ้เหี้ยด้วยสายตาแบบแทะโลมเขาอะไรขนาดนั้นอันเนี้ยดูไม่เหมาะนะครับคือแบบมองผ่านๆมองหางตาคือรู้แหละมึงอยากแอบมองแต่แบบคือช่วยมองแบบว่าแบบแบบไม่ได้ดูเป็นการแบบไปรุกล้ำเขาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ การใช้มือถือนะครับการใช้มือถือเนี่ยคือแน่นอนว่าคือมันเป็นเรื่องอะไรที่ว่าแบบคือทุกคนน่ะกลัวโดนแอบถ่ายตอนเปลือยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็จะแจกสติกเกอร์อะครับผมมาแปะไว้ปุ๊บ <coughs> ด้านหลังกล้องของเรานะครับเพื่อที่คุณจะได้แอบใช้กล้องไม่ได้นะครับส่วนในห้องพักหรืออะไรที่แบบไม่มีคนอะไรเงี้ยคุณจะทำอะไรคุณก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ออกมาด้านนอกอย่าลืมแปะก่อนนะครับใจเขาใจเรานะครับคือ เขาก็ไม่อยากแบบมีรูปหลุดนะครับเราก็ไม่อยากมีรูปหลุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ช่วยๆกันนะครับก็ เอาจริงเนี่ยนะครับเป้าหมายของ Nude รีสอร์ทที่นี่ครับคือสำหรับพวกที่ว่าเป็น naturist นะครับ naturist คืออะไรนะครับก็คือแค่ว่าแบบคนที่แบบว่าชอบเปลือยกายอยู่กับธรรมชาติแค่นั้นเลยนะครับไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคนที่มาที่เนี่ยแม่งต้องมาหาเซ็กต้องมามีเซ็กนะครับ ก็ในนี้ครับมันก็จะมีกิจกรรมนะครับอะไรบ้างนะครับ ที่ผมชอบอย่างแรกเลยแม่งมีบ่อร้อนบ่อเย็นก็คือออนเซ็นอะนะครับบ่อร้อนบ่อเย็นนะครับมีว่ายน้ำกลางแจ้งมี ในสระน้ำอุ่นนะครับมีอบ steam ซาวน่าหรือคุณจะเลือกนวดกับแฟนคุณนะครับแบบแก้ผ้าหมดเลยอะไรเงี้ยก็ได้นะครับหรือเข้าฟิตเนสนะครับแบบไม่ใส่เสื้อผ้าดูนะครับสักครั้งหนึ่งเป็นประสบการณ์ในชีวิตนะครับหรือคุณจะเล่นสนุกหรือจะนั่งกินหมูกระทะแบบเปลือยเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับพวกนี้มันก็ประสบการณ์นะครับถ้าแบบชีวิตเซ็กชีวิตคู่ใครน่าเบื่อแล้วนะครับมันก็ ไปลองดูนะครับให้หายเบื่อนะครับกันก็ได้นะครับก็ จะประมาณนี้ละกันนะครับใครอยากรู้อะไรลึกๆก็ลองแอดเข้ามาใน Line OA หรือใน LINE OpenChat นะครับก็ได้นะครับบรรยากาศจริงๆคือผมก็อยากลงให้ดูนะแบบเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวมันแบนกูอีกนะครับเดี๋ยวมันจัดอยู่ในประเภทแบบ18บวกอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครชอบนะครับก็ ทักกันเข้ามานะครับหรือทักมาพูดคุยสอบถามกันก็ได้นะครับ